7 รุ่นรถยนต์สันดาปสายประหยัด เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่อยากคบกับรถไฟฟ้าหรือรถไฮบริด สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถยนต์ประหยัดน้ำมันจะมีอยู่หลายรุ่นหลายยี่ห้อ แต่จะมีอยู่ 7 รุ่นที่ลุงว่าน่าสนใจ เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่อยากหันไปคบกับรถไฟฟ้า SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง Westlake
รถทั้ง 7 รุ่นนี้เลือกโดยดูจากการใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นหลัก แบบปีไม่ลึกมาก เครื่องยนต์ทนทาน ค่าดูแลรักษาต่ำ และอะไหล่ไม่แพง นั่งสบายทั้งสองแถวที่สำคัญ ค่าเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ 16-24 กิโลเมตรต่อลิตร ราคามือสองตอนนี้ค่อนข้างน่าคบ เพราะคนส่วนใหญ่มัวแต่หันไปสนใจกับรถไฟฟ้า โดยลุงจะเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษครับ 1. Honda City รหัส GM6 รถ Eco Car ที่มีความหรูหรา โดดเด่น ทันสมัยกว่าใครนะครับในตอนเปิดตัว ฟังก์ชัน ออปชั่น และระบบความปลอดภัยให้มาครบ เครื่องยนต์เบนซิน แบบวางหน้า วางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วดิโซ ขนาด 1.5 ลิตร รหัส L15 แบบ 4 สูบเรียง ให้พละกำลัง 117 แรงม้า แรงบิด 146 นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบ CVT 7 สปีด ตอบสนองกับการใช้งานในเมืองและนอกเมืองได้ดี จุดเด่นของรถรุ่นนี้นอกจากความประหยัดก็คือเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่กว่ารถในกลุ่ม Eco Car ด้วยกัน เลยทำให้สมรรถนะการขับขี่ดี รวมไปถึงรูปร่างหน้าตาที่ดูร่วมสมัย ดูยังไงก็ไม่เก่าใช้งานได้อีกยาวๆครับ อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ 18 กิโลต่อลิตรครับ 2. Nissan Almera รหัส N17 รถเก๋งเล็กที่ดูน่ารักนะครับ หลายคนชอบมาก และมีความพิเศษก็คือมันซ่อนรูปเวลาที่เข้าไปนั่งแล้วกว้างกว่าที่คิด โดยรถรุ่นนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน แบบวางหน้าวางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วดิโซ่ ขนาด 1.2 ลิตร รหัส SR12DE แบบ 3 สูบเรียง ให้พละกำลัง 79 แรงม้า แรงบิด 106 นิวตันเมตร เกียร์จะมีทั้งแบบธรรมดาและ Xtronic CVT ครับ อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลต่อลิตร จุดเด่นก็คือเป็นรถที่ขับง่าย คล่องตัวใช้งานในเมืองเหมาะ ขนของได้เยอะ แต่เดินทางไกลจะเหนื่อยหน่อย เพราะเครื่องยนต์เป็นแบบ 3 สูบครับ และข้อด้อยของรถรุ่นนี้ก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคอยจุดระเบิดเสียบ่อย อีกอย่างหนึ่งก็คือแคตตันครับ 3. Nissan Note รหัส E12 รถแฮชแบ็ก 5 ประตูที่หลายคนชื่นชอบ เพราะมันมีขนาดใหญ่กว่านิสสันมาร์ชครับ จุดเด่นอยู่ที่ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายทั้งสองแถว และยังเหลือพื้นที่ในการขนสัมภาระอีกเยอะอยู่พอสมควรครับ ที่สำคัญรถรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตร แบบวางหน้าวางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วด้วยโซ่ รหัส SR12DE แบบ 3 สูบเรียง ให้แรงม้าทั้งหมด 79 แรงม้า แรงบิด 106 นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบ Xtronic CVT ซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Nissan almera ครับ อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ราวๆ 20 กิโลเมตรต่อลิตร ข้อได้เปรียบของรถรุ่นนี้ก็คือตัวรถเป็นแบบ square หน้ากับท้ายใกล้เคียงกัน มือใหม่หัดขับขับได้ง่ายมากครับ 4. Suzuki ciaz รหัส VC รถอีโคคาร์แบบซีดานที่มีตัวถังขนาดใหญ่แต่เครื่องยนต์ขนาดเล็ก ลุงเรียกว่ารถตีตั๋วเด็ก แนวทางในการออกแบบเน้นแบบสปอร์ตนิด ๆ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน แบบวางหน้าวางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วด้วยโซ่ รหัส K12 แบบ 4 สูบเรียง ให้พละกำลัง 91 แรงม้า แรงบิด 118 นิวตันเมตร เกียร์มีทั้งแบบธรรมดาและแบบ CVT อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 20-22 กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้เกียร์อะไร จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายทั้ง 2 แถวนะครับ เพราะตัวบอดี้อยู่ในกลุ่ม C segment แต่เอามาขายอยู่ในกลุ่ม B segment ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็มีขนาดใหญ่เช่นเดียวกันครับ สามารถบรรจุของได้ถึง 565 ลิตร ถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่ม Eco Car ด้วยกันแล้ว ถือว่ามีความอเนกประสงค์มาก ๆ 5. Suzuki Celerio รหัส FE รถในกลุ่ม Kei Car ทรงกระป๋องหน้าตาน่ารัก แต่มีดีกว่าที่คิดครับ ในตอนเปิดตัวแรก ๆ ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าที่ควรครับ เพราะตัวรถมีขนาดเล็กทำให้ต้องหั่นราคาขายลงมา แต่พอนานไปมันได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีความประหยัดและน่าสนใจครับ เลยทำให้ยืนระยะได้และกลับมาขายดีซะอย่างนั้น เครื่องยนต์เป็นแบบเบนซิน วางหน้า ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วดิโซ ขนาด 1.0 ลิตร รหัส K10B แบบ 3 สูบเรียง ให้พละกำลัง 68 แรงม้า แรงบิด 90 นิวตันเมตร เกียร์มีทั้งแบบธรรมดาและอัตโนมัติครับ อัตราสิ้นเปลืองสามารถทำได้ถึง 22 กิโลต่อลิตร จุดเด่นก็คือในเรื่องของความประหยัดครับ และห้องโดยสารเห็นเล็กๆ แบบนี้แต่มันเป็นทรงกล่องครับทำให้นั่งสบายทั้งสองแถว พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง ถึงจะดูน้อยไปนิด แต่เก็บของได้เยอะครับ ถึงเครื่องยนต์จะเป็นแบบ 3 สูบก็จริง แต่มีความทนทานไม่จุกจิก ติดแก๊สได้ครับทนด้วย เวลาที่เราติดแก๊สแล้วนะครับ ค่าเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ประมาณ 50-60 สตางค์ต่อกิโลครับ ถือว่าประหยัดมากๆ ใกล้เคียงกับรถไฟฟ้าเลยสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ โดยส่วนตัวมองว่าเน้นนั่งไม่เน้นขนของใช้งานได้แบบสบายๆครับ 6. Suzuki Swift Dual รหัส A2L ฉายาเล็กพริกขี้หนูของลุงครับ เพราะถ้าใครคิดจะหารถเครื่องยนต์ขนาด 1.2 ลิตร เอาไว้ใช้งาน โดยส่วนตัวลุงมองว่ารุ่นนี้จบมากๆครับ เพราะว่าครบเครื่องจะขับแบบประหยัดก็ได้ ขับสนุกก็ได้ มีความคล่องตัวในเมืองสูง รูปร่างหน้าตาดี และถือว่าเป็นรถซิตี้คาร์ที่โดดเด่นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันแบบเครื่องยนต์ 4 สูบครับ อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ 18-22 กิโลต่อลิตร ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน แบบวางหน้าวางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วดิโซ ขนาด 1.2 ลิตร รหัส K12C แบบ 4 สูบเรียงนะครับ ระบบหัวฉีดเป็นแบบคู่หรือว่า Dual Jet พละกำลัง 83 แรงม้า แรงบิด 108 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ CVT ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรถในกลุ่ม Eco Car ด้วยกัน โดยส่วนตัวลุงชอบเครื่องยนต์รุ่นนี้มากที่สุดแล้วครับ เพราะจะขับแบบประหยัดก็ได้ จะขับแบบขับสนุกก็ได้ หรือเอาไปปรับแต่งเอาไว้ลงสนามก็ได้ ออปชั่น ฟังค์ชั่นก็ถือว่าให้มาดีครับ ไม่ขี้เหร่สำหรับลุงเสียดายอย่างเดียวครับ ตอนเปิดตัวบอกว่าจะมีเกียร์ธรรมดามาด้วย แต่จนถึงณปัจจุบันยังไม่มีจำหน่ายนะครับ ถ้าคุณอยากขับเกียร์ธรรมดาต้องไปเอาเครื่องญี่ปุ่น และตัวเกียร์ manual 6 สปีดมาใช้งานแทนครับ 7. Toyota Yaris Ativ รหัส XP150 รหัสเดียวกันกับ Toyota Vios ครับ เพราะว่าในต่างประเทศสลับชื่อกันขายไปมา ถือว่าเป็นรถ Eco Car สไตล์สปอร์ตที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในบ้านเราครับ เฉพาะในบ้านเรามียอดจำหน่ายมากกว่า 4-5 แสนคันครับ เครื่องยนต์เบนซิน แบบวางหน้าวางขวาง ขับ 2 ขับหน้า ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด 1.2 ลิตร รหัส 3NR แบบ 4 สูบเรียง พละกำลัง 86 แรงม้า แรงบิด 108 นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบซูเปอร์ CVTi โดยส่วนตัวลุงชอบเกียร์รุ่นนี้ครับ ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ได้ดี อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ 18 ถึง 22 กิโลต่อลิตรครับ แต่ตามสเปคเนี่ยเขาได้มากสุดถึง 23.3 กิโลลิตรครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือในเรื่องของความประหยัด ฟังก์ชัน ออปชันการใช้งานที่ให้มาครบจัดเต็ม และดีไซน์ที่โดนใจวัยรุ่นครับ รถทุกรุ่นที่กล่าวมานี้ ราคามือสองในปัจจุบันจะอยู่ที่ 1.5 จนถึง 4.5 แสน ถ้าราคาสูงกว่านี้ในท้องตลาดจะมีตัวเลือกอีกเยอะมากครับ หรือจะหันไปคบรถใหม่อย่างเนต้าวีเอามาใช้ก็ได้ เพราะได้ทั้งความประหยัดได้ประกันแบบรถใหม่ ยกเว้นไม่ชอบรถยนต์ไฟฟ้าจริงๆครับ และรถที่กล่าวมานี้ ถ้าลุงเลือกใช้งานเองนะครับ โดยส่วนตัวจะมองที่พื้นฐานเครื่องยนต์ก่อนเป็นหลัก เน้นเครื่องยนต์แบบ 4 สูบครับ เพราะมันจะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรอบเดินเบา และถ้าเน้นใช้งานจริงๆ จะเลือกรถในตระกูลซูซูกิเป็นอันดับแรกครับ เพราะราคาตัวรถไม่แพงในแบบปีไม่ลึก และราคาอะไหล่ถือว่าถูก ตรงนี้ลุงพูดถึงอะไหล่แท้เบิกศูนย์นะครับ แต่ถ้าคุณมาซ่อมอู่เบิกอะไหล่มาเอง ราคาจะถูกลงกว่านี้อีกแน่นอน เกี่ยวกับอัตราการสิ้นเปลืองที่ลุงพูดถึง ใช่ว่ารถทุกคันจะขับได้แบบนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ และพฤติกรรมของผู้ขับขี่ด้วย หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะทำให้การเลือกซื้อรถหรือการตัดสินใจซื้อรถทำได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ